มันจะวิทหาขึ้น
ครับผม
นี่รุ่นนี้ละ
ตอนนี้เรากำลังสิจับไก่ไปกินเนาะไก่มันจับยาก สิเอาปืนยิงก็จักสิจั่งใดล่ะ นี่ครับเลยสิเอาเฮ็ดมึงเฮ็ดจั่งใดเอาบักสิ้นจัง
บ่วงข้องครับ สูตรข้องครับ
บ่วงข้องเฮ็ดคือบ่วงข้องกับปลอมนี่บ่
อืมรุ่นมันได้อยู่
ตัวใดเดียวนี่เบิ่งเบิ่งครับมันสิเอา
รุ่นมันเอาไว้แบบ
เอาดีเด้อจ้าไงกูเอาปืนยิงเอาเด้
เนี่ยกำลังคุยแบบเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้โหมึงอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> มึงเฮ็ดหยังอ๋อมันสิแฮงแคะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวคน
แล้วเขาอีวะเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งวิธีเฮ็ดมันครับ บ้ามันสิมีเงิน <laughs> นี่ครับวิธีเฮ็ดคือพวงข้องกับปลอมแล้วเอาไก่ใส่ล่ะ นี่มึงก็เอาหินเต็งไว้แหน่มันสิคล้องนี่เออนี่นี่เด้อครับเบิ่งรอบนี่เดี๋ยวสิให้หนุ่มบ้านป่าแก้ตัวเองเลย
รอบนี้บ่พลาดครับ
ครับเดี๋ยวเบิ่งเด้อมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ย
<laughs> มึงเฮ็ด บ่ถ้าแตกนะกูย่านเดี๋ยวเอาปืนยิงเอาอยู่เด้อบ้าน
บ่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  ว้ายมัน
โอ้ย
วัดตีนเลยไป
ตอนนี้เรือแท้
เพราะมันเขาในโลกเพชรอยู่ว่ะ
กูว่าปล่อยกูปล่อยกู มึงต้องเอานี่ใส่น้ำเอาหินเต็งไว้นี่ไอ้ห่านี่
โอ้มันใหญ่โพดเอาหินกับพ่อ พอแล้วพอแล้วนี่ละ
เฮ้ยเกี่ยวไปใส่บ่
เบิ่งเบิ่งนี่พร้อม
มันสิทุกบ่ได้เด้
เฮ้ยเสื้อหมอหมอเรียนมา
เขาเพิ่งมันจะไปกินหุ้งในบ้าน
เบิ่งเบิ่งหมักเบิ่งเบิ่งเจอหนุ่มบ้านป้าสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ฝีมือ
โอ้ย
ครับตอนนี้กำลังสิเข้าแล้วนะ เบิ่งเด้อผมสิถึงแล้ว
เขาแล้วเก้า
ไปเอาไป
ไปว่า
เรียบร้อยครับ
จับแม่มึงสิแตกบักทิ้งจังเอาพูดบัก
ไปไปสิ้นจังเอา
โอ้ย
มือกล้องอยู่
เอาเลยอะ
เออ ไปครับยังไปเฮ็ดเฮ็ดกินบ้าแล้วอย่าได้ฮอดฝีมือผม
อ่า
อืม เกือบได้เอาปืนยิงเอา
สิ้นจังเอาจับบัน
ไปพี่น้องยังไปเบิ่งย่ามกินอันนั้นพุ่นละ
เอาจับขวา
ครับผมดันนี่ก็คาแล้วล่ะครับกำลังสิเผาขนเนาะอันเซฟว่าเสียจังไดกินกว่ามื้อนี้
ย่างครับเบิดโตครับ
ย่างเบิดโตกินกับ
แม่น
พุ่นล่ะครับ กับกีตาร์เฮาอยู่พุ่น
กลางสวนยาง
ย่างว่าซั่นตอนนี้กำลังเผาอยู่เบิ่งบรรยากาศครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับอยู่สวนยางมื้อนี้
กูใส่กับตำหุงไม่เนาะ
ครับอยู่สวนยางครับ สวนยางหนุ่มบ้านป่าแถวนี้อาณาจักรเขต อยู่บ้านบ่ได้ครับผู้บ่าวไทบ้าน นี่นะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งไปเรื่อย
มีสองเมนูครับมื้อนี้
นี่แหละครับหมอนี่หันหน้ามาดูคน
มีสองเมนูมื้อนี้
ยิ้ม มือบ่อยากบอกครับเบิดสามบังนี่ ดอก นะครับวิธีผู้บ่าวไทบ้านเนาะ
ยำหูเรื่องแพ้วะ
เบิ่งที่ละครับดกเผาออกเอาเห็นอย่างๆเอาอันมาใส่ใบอันนั้นมาคัดออก
จะใครอยู่บ่
อืม เสียบหยังก่อนนี่
เสียบนักกระทะสอด
เสียบนอกกระทะซ้อฝากติดตามซองน้องน้ำเด้อครับนี่มีอยู่ว่าซอง
มีมี
เออเสียบหยังก่อน
เสียบนักกระทะสอด
เสียบหน้ากระทะซอด
เดี๋ยวขึ้นซื้อไปเดี๋ยวก็ว่าที่ล่ะ
เดี๋ยวกันซื้อมาให้เพิ่นนะครับครับผมยังไปเบิ่งอีกเทื่อนึง ใกล้สิแล้วพุ่นละอืมตอนนี้เฮาก็คั่วแล้วเนาะ ว่าสิย่างมันหน่อยครับมันหลายคนพุ่น หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกคนครับผู้หนึ่งกรีดยางอยู่
ที่บ่คู่เขียว
มันสิบ่คู่เขียวกันเลยว่าสิอดอบกันสดน้ำนะตอนนี้ก็คั่วอยู่ให้เสียบมันคั่ว เปลี่ยนเมนูใหม่ครับคนหลาย นี่แหละตามบรรยากาศตรงไห้ท้องหน้า กรีดยางอยู่นี่พร้อม เปลี่ยนครับว่าสิอบนี่แหละครับพากันมากรีดยางเนาะ อยู่เถียงนี่แหละตามภาษาผู้บ่าวไทบ้าน มานำกับผมบ่มีหยังครับ มีแต่พากินเหล้าเท่านั้นล่ะ มาบ่แตะ
บ่มีเสียคนครับมีแต่เสียตรอ
อืม มาพอแตะแค่ตลอดว่าซั่น แค่ไปไกล ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผู้เพิ่นกรีดครับผม จั่งซี้แหละบ้านเฮายามหากินก็หากิน เบิ่งเดี๋ยวกรีดยางดึกแต่บัดยันนี่เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งครับผมมันครึ้มเนาะ
จะมาหาตายกูนะ
นี่เจ้าลงช่อง YouTube นี่
นี่กรีดยางนี่ที่
นี่กรีดยางนี่ครับผม
ก็ตัดยางงามแท้
กรีดอยู่นี่พร้อมกินอยู่นี่ครับ
ต้องยางหน่อยเนาะบ่รอกนี้แม่มันเลย
อันนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตรครับจากบ้านผม นี่แหละที่ทำการเฮาซุ่มนี่ครับซุ่ม
โดดเด็ดคิดหาน้ำโดดแหลม
ซุ่มหนึ่งก็อยู่พุ่นครับเข้ากันบ่ได้ไกลกันบ่ได้ บรรยากาศเนาะบ้านนอกเฮาเนาะ ไผอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็มาเด้อช่วงนี้กำลังเดือนตุลาครับปลายฝนต้นหนาว
หย่อยมันหย่อยบางทีแต่มันหย่อย
นี่ครับอยู่กับบ้าน
มันก็เร็วเนี่ยเนาะ
พ่อตนพ่อตัวแล้วไผอยู่กรุงเทพก็จังมาเบิ่ง หากรีดยางอยู่บ้านเฮาพี่
อ๋อ
ซ้ำกันแล้วก็เขากะ ครับผมมีความสุขดีเด้ เอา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 แบบจำแกนแน่นยังออกดี
ก็ดี พี่นาทวมมีดได้นะหนุ่มเอ้ย มึงเอาบ่เนาะ
ครับผมตอนนี้ก็ตำเครื่องเนาะเครื่องนี่มันสิมี ตะไคร้ พริก ไทยเป็นเม็ดหน้าครับห่อละห้าบาทสิบบาทแล้วก็พริกแห้งกระเทียม อิหยังอีกจ้า เบิดเลยเนาะ พริกแกงยังเอาใส่น้ำข้นย่านแดงๆครับนี่แหละครับ นี่แหละครับตำจังสิเอาไปใส่จังสิอบเนาะหันหน้ามาดู ยิ้มแน่โซ่แขวว่อง ครับผมเครื่องตำเครื่องอบไก่ ว่าสิย่างแรกๆสามสี่คนเหมือนหมู่มาหลายก็คือสิอบครับจังคู่แขวกัน ยังสิคู่กันเนาะ ครับผม
เอาลูกพี่เอา
ครับผมตอนนี้ก็กำลังปรุงหม้อเด้อครับเด้อมันมืดเนี่ยเด้อ
ยอมป้าบ้าไป
จ้างมันเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องมันมืด อ่าทั้งผมก็กำลังกรีดยางอยู่ครับตอนนี้ก็ ประมาณหกโมงครับ
คนใจ
นะครับอบไก่เฮาเนาะ
ตายบาดนี่หิมะตก
ไปตาม
อันนี้ก็อบไก่อัน
เคยได้จากน้อง
มามาปัว
อันที่เฮาเฮ็ดล่ะครับกะตักมาเที่ยละหน่อยครับเป็นกับแก้มเนาะ
บินไป
มีแต่อ้ายชายน้องนุ่งอยู่นำกันหมดทุกคนนี่
คือนกเจ้า
นี่ก็แผนกนักดนตรี ครับผม มานี่บ่เป็นหยังครับคันสิถูกจับก็ถูกจับแต่ปืนนั่นล่ะไพ่น้ำบ้านน้ำเมืองถูกจับยาบ่ถูกดอกอยู่นี่ เออเขามานำอยู่นี่นี่
มีแต่ยามีแต่ยาเส้น
นี่มีแต่ยาซ่องโอ้ยาเส้น
ยาซ่องไม่มีมีแต่ยาเส้น
เจ้าก็ว่าไปแต่ที่ถือจับกับภาคผู้เยาว์อ่อนเนี่ยอยู่แถวนี้
นี่แหละครับ เออแม่น นี่แหละนี่แหละพี่น้องคันสิตักมาเบิดก็สิเบิดไว้นะก็สิกับแก้มไปเรื่อย
จับกันย้อนร้อยเมียเขา
เนาะ
ทีมงานแอบแซบ
ทีมงานแอบแซ่บ
เออตามวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาเนาะ
สี่โมงเย็น
ถือจับกันย้อนภาค
เดี๋ยว
ครับผม
ผู้เยาว์เลย
ผมมาในร้องไอเบียร์เบียร์
นี่สวนยางสิล่ะผู้นี้ก็กำลังกรีดยางอยู่ครับผุ่นม้อนขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเพิ่นก็นำทั้งกรีดยางอยู่ก็มาเฝ้าเพิ่นพร้อม
ไอ้หน้ามากินข้าวไอ้หน้าเดี๋ยวน่วมมาน่วมมา
มาเด้อมาเด้อ
ว่ามาว่า
ครับบ้านบ้านเฮา พี่น้องกรุงเทพกรุงไทยเบิ่งก็สิคิดฮอดบ้านอยู่เด้คิดว่านี่เนาะ
อีกระบอกอีกระบอก
นี่เราวะ
กินเขาเนี่ยสัว
นี่แหละไปแม่ปัว
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวว่าได้เอา
ก็มันเปื่อยหน่อยเนาะ
ฝากแนวเลยถึงพี่น้องพี่น้องเนี่ย
เปื่อยอยู่บ่
ฝากไว้ฝากพวกเป็น
เปื่อยเด้
เออ
ฝากพวกเป็น
อกหักอยู่คู่มือนี่
โอ้หาคือเก่ากูมือ
มือกล้องครับมือกล้องเดี๋ยวมืออื่นสิพาไปใหม่อยู่
เอื่นเจอกันโนดมืออื่น
บรรยากาศครับผมบ้านเฮาตอนนี้ก็ประมาณหกโมง
ขอเพลงเนี่ย
เพลง
เพลงยังก็ได้มุกแต่แต่
บ่ต้องถามว่าอาย
มา
เออ
เออ ตั้งแต่แม่เลย
เอาไอ้โป่งขึ้นมากินน้ำเขา
ว่าต้องไปพี่
โอ้ย ผู้ใดตัดยางโตตอนนั้น
มาเด้อพี่น้องพี่น้องหมดทุกคน
เว้าลายใหญ่
บัวกับนั่งกินข้าวบัว
ห้องห้องเทียมนั่น
ต่อ
คือเห็นไฟแสงไฟจังหมด
สาคือ อย่าให้
โว้ยก็คงแม่นเนาะ
ปากกันไอ้สิพายางต่อบ่ต้อง
มาพี่น้องมา อบไก่อบไก่
นี่มือหนึ่งเจ้า
เว้าหลา
สิมีผัดเอียนอีกอยู่ครับ
ย มือจะบอกลา
ผู้บ่าวไทบ้านเราขาวธรรมดาละนี่
สัมมาขี้มูกย่อยตาโป
ตามสเต็ป ปอ
โตกัน
มือจะกลับมาบ่แม่นว่าอายบ่หูซึกโต
ค่อยว่า
ฮักหลา
ครับผม นี่ละ
ย
ตามวิธี
บ้านเพิ่นเปิดไฟ
วันนี้ว่าได้ไปยิงนกครับ
ไปโคทาง
อยู่สวนยางวันนี้
ห้วย
ฮักเจ้า
มื้ออื่นเดี๋ยวยังสิพาไปยิงนก
บ่มีปินเปลี่ยนไป คันว่านุกกะแดดเต้าบ่เคยลืมสู่เก่า
มาวันที่ยังครับพี่ นะครับกี่แต่ตอนเฮ็ดไก่แรกๆก็เฮาแต่สิ เฮาแต่สิห้อมครับบ่ทันแล้วดอก ไปส่องเบิ่งนำเพิ่นดูล่ะ
เออ เก็บแท้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
หยังอีกบาด
ที่ละครับเอ้ยพี่น้องบ้านเฮาผลเบิ่งที่ละยางออกดีเด้เปิดหน้ามีดแรก โอ้คือเวียดเวียดนามทิ่มหางความว่ามันไกลอยู่มาจังนี่ เบิ่งที่ละครับ เฮาแต่เปิดหน้านี่
จะได้หกมี
เฮาแต่ได้หกมีด
ออกดีปัวออกมาสร้าง
ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับบรรยากาศผู้บ่าวที่บ้านเฮา
ใกล้ของกูลอยเสือ
มานี่บ่มีหยังดอกครับ
เป็นปลาเลย
อืมเรื่องเราเรื่องยาเราเราน่ะกินอยู่แต่ว่ายามันบ่มีดอก มานำกับผมน่ะ
ไม่ลืมง่าย
มามา เป็ดคนดูล่ะ รัดคิวได้บ่นี่
เอาเลย
โอ้ยจะถ่าย
ครับ
เอาน้ำด้วยเอาน้ำแน่นี่
โอ้
น้ำบ่ต้อง
รถบัสรับประทานง่าย
บอกว่าเอารถมาเปลี่ยนนะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนมาแล้วบ่
อย่าสิมีแนว
ครับผม
ครับครับ สบาย
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อนี่ล่ะตามบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ
ไอ้เอียงเพลงเพลงไอ้เบียร์ไม่เพลงหยัง
ผู้บ่าวไทบ้าน
กินฮอดเด้อ
บ่อย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ด
เฮ็ดบ่เดียวนี่
กินฮอดเด้อ
อบไก่อบไก่มี
เมียบ่อยู่
เรียกกูย่ำใด
เมียบ่อยู่หรอก
เอาโปรโมทฝากซ่องมีซ่องมาพี่
อ่าฝากซ่องผมมีซ่องนะครับแต่
ฝากขนมโคก
มีเพจขนมโคกให้ติดตามนะครับผมเป๊ห่าวขนมโคกชาววังอร่อยเย็ดโคก
เออ ครับผมคลิปนี้ก็คือสิจบไว้ซ้ำนี่แหละครับจังพอกันไหมเนาะอย่าไปยิงนกยิงหนู ขายอยู่ไสพี่
ขายอยู่เอ่อหน้าโลตัสบ้านนาและใหญ่อำเภอเสนางคณิคมนะครับผม
จังหวัดอำนาจ
จังหวัดอำนาจเจริญนะฮะไปพันไปพันมากก็แวะซิมเบิง
โอ้ออกยูทูบได้พี่
เออเจ้าสิได้อยู่สามอย่างสี่อย่างมะเร็งความดันไขมันในเลือดแล้วก็มันเอ่อเบาหวานนะครับผม ขอบคุณครับ
ไปไปพี่น้องไป
เอาเลย